สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอกริณ Unlock Story นะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงความเครียดทำให้คนเราอ้วนได้นะคะ เพราะความเครียดทำให้คนเราอ่อนล้าลง ใช่ไหมคะ อ่อนล้าลง ร่างกายก็ต้องสร้างกลูโคสขึ้นมา เพื่อจะให้ร่างกายมีเรี่ยวแรงขึ้นนั่นเองนะคะ การติดโทรศัพท์มากเกินไป ก็จะทำให้เครียดโดยไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวก็ ลึกเกินเยียวยาซะแล้ว กระแสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เข้าสู่ร่างกายเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย วันละหลายๆชั่วโมง บางคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ไม่เคยวางโทรศัพท์ออกจากมือตัวเองเลย ไม่เคยวางโทรศัพท์ลงเลยค่ะ ติดชนิดที่เรียกว่าเสพติดเลยนะคะ คลื่นกระแสแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันดูดดูดซับเข้าสู่ร่างกายของเรา เข้าสู่สมองของเราทุกวันทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ มันก็ไม่นิดนะ บางคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ถือว่ามากเลยนะคะ มันก็อันตรายแทรกซึมเข้าไป ใครจะรู้ว่ามันร้ายกาจขนาดไหน อ้อ คนที่บ้าคลั่งกันมากมายทุกวันนี้ เออมันอาจจะมีส่วนจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นได้นะ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ อันนี้แค่แค่สันนิษฐานแล้วก็คิดไป แต่ในหลักเกณฑ์แล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย คลื่นกระแสแม่เหล็กไฟฟ้าตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะดีนะสังเกตไหมคะเวลาเราจับโทรศัพท์ไว้ในมือเรานานๆนานมือเราจะร้อนมากเลยค่ะจะร้อนแล้วก็มือจะชาค่ะมือจะชานะคะคลื่นตรงนี้คิดดูสิเราอยู่กันคนละโลกเราอยู่กันคนละทวีปเราอยู่กันคนละไม่ใช่คนละโลกค่ะคนละจังหวัดคนละทวีปอ่ะเราสามารถได้ยินเสียงกันได้เราสามารถมองเห็นกันได้คิดคิดดูสิคะว่าไอ้แม่เหล็กกระแสไฟฟ้าตรงนี้มันแรงขนาดไหนนะคะ ค่ะแล้วก็เอ่อเรื่องราวต่างๆที่มันสื่อสารกันออกมาเนาะที่พวกเราสื่อสารที่เราเห็นกันใน สื่อสารกันออกมามากมายในสื่อออนไลน์ เรื่องราวที่ทำให้พวกเราเครียดกันทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นควรหันมาปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเองในการติดมือถือให้น้อยลงนะคะให้น้อยลงแบ่งเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายบ้างนะคะหันไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้างเช่นปลูกต้นไม้ดอกไม้รดน้ำต้นไม้จัดบ้านช่องห้องหอให้สวยงามกวาด เก็บบ้านนะคะเอ่อให้มันดูดีสิ่งแวดล้อมงดงามสุขภาพจิตใจร่างกายเราก็จะดีขึ้นตามๆกันมานะคะฟังเพลงเบาๆซึ้งๆร้องรำทำเพลงบ้างเดินเล่นออกกำลังกายบ้างโดยปราศจากมือถือ วางไว้บ้างนะคะวางให้ห่างมือไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าติดมืออยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ที่กล่าวไปแล้วนั่นนะคะคลื่นกระแสแม่เหล็กไฟฟ้ามันเข้ามาสู่ร่างกายยิงเข้าไปถึงสมองและสายตาของเราอยู่หลายๆชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันก็สามารถทำอันตรายต่อสุขภาพเราได้โดยเราไม่รู้ตัวนะคะตาอาจจะพร่ามัวสมองอาจจะมึนงงจำอะไรก็ไม่ได้เบอเบอเออเอออะไรนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ค่ะ เพราะถ้าไม่ละเว้นบ้างสมองเราเนี่ยสายตาเราใช่ไหมมันก็จะอ่อนล้าพร่ามัวอาอาจจะหงุดหงิดง่ายเครียดง่ายและที่รู้ๆ ก็จะกลายเป็นคนขี้เกียจไม่อยากทำอะไรอ่ะติดมือถืออ่ะไม่อยากเดินไปไหนยืนทำกับข้าวก็ต้องฟังตลอดเวลาจนไม่รู้รสชาติกับข้าวจะเป็นยังไงตักไออะไรใส่สองรอบหรือเปล่าน้ำปลาใส่สองรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ฟังแบบเงี่ยหูฟังแต่แต่โทรศัพท์ จนสติสตังไม่มีนะคะติดหนักยิ่งกว่ายาเสพติดอีกมันก็เป็นอันตรายได้เช่นกันนะคะ อ่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เสียหายเลยคือครอบครัวห่างเหินกันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างก้มหน้าก้มตาจ้องที่โทรศัพท์ของตัวเองชีวิตหมดไปวันๆอย่างน่าเสียดายสุดท้าย ตอนที่ลาจากกันไปไปเฝ้าพระอินทร์กันกลับต้องมานั่งเสียดายเสียใจว่าเราน่าจะมีเวลาให้กันมากกว่านี้มันอาจจะสายเกินไปนะคะถ้าไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงพฤติกรรมของตัวตัวเองซะแต่วันนี้ ทุกอย่างขอให้พอดีพอดีไม่มากเกินไปร่างกายจิตใจจะได้กลับมาฟื้นฟูเพื่อสู้โลกใบนี้ให้อยู่ในโลกใบนี้ยาวๆนะคะอย่าปล่อยให้ คลื่นแม่เหล็กคลื่นกระแสแม่เหล็กไฟฟ้ามันกลืนกินเรา กลืนกินเราเข้าไปสูบ สูบเลือดเนื้อจิตใจวิญญาณมันสมองสายตาของเราเข้าไปตรงนั้นจนสูญสิ้นเวลาดีๆไป โชคดีนะคะทุกท่าน อีฉันเองก็จะปรับปรุงตัวเองเช่นกันค่ะจะพยายามเว้นวรรคการติดมือถือให้น้อยลงค่ะไม่เอาแล้วนะคะรู้สึกมือชาเท้าชาและเวลานอนตื่นขึ้นมาเพราะถือมือถือตลอดเวลาเช่นกันเพราะฉะนั้นเตือนตัวเองด้วยแล้วก็เตือนเพื่อนๆน้องๆพี่ๆเพื่อนร่วมโลกทุกท่านด้วยกันนะคะเราอย่าตกเป็นเหยื่อของคลื่นกระแสแม่เหล็กไฟฟ้าเราต้องกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติกับครอบครัวกับเพื่อนพ้องพี่น้องญาติมิตรของเราอย่างมิตรไมตรีโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลาจนทำให้เราสูญเสียอะไรมากมายที่ที่ดีๆไปและยังสูญเสียสุขภาพทั้งจิตใจทั้งร่างกายของเราด้วยนะคะทุกท่านค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ กริณ Unlock Story บรรยายค่ะ